ก็ รถไถคูโบต้านะครับรุ่น M นะครับก็ ในกรณีที่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม ห้า นะครับเนี่ยครับ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม เก้าพัน นะครับเนาะตัดนะครับสายท่อไฮดรอลิกแล้วนะครับหรือเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรนะครับหรือถ่ายน้ำมันชุดใหญ่นะครับแล้วในกรณีที่ว่ามันยกใบมีดยกอุปกรณ์ไม่ขึ้นเลยนะครับสาเหตุก็คือมันมีอากาศเข้ามาสู่ระบบนะครับมันก็จะมีตัวไล่ลมนะครับจุดไล่ลมก็จะไม่ว่าจะเป็นไล่ตรงกระบอกใบมีดนะครับไล่ตรงปั๊มนะครับหรือไล่จุดไหนก็ช่างนะครับแต่ว่าจุดที่ไล่ได้ง่ายนะครับได้เร็วสุดก็คือตรงท่อตรงนี้นะครับเนี่ยครับท่อตรงนี้ข้างล่างนะครับที่ว่ามันเป็นท่ออ่าจากไอตัว อ่าข้างล่างนะครับวิ่งเข้ามาหาปั๊มเป็นท่อดูดอะเนาะนะครับระคายออกตรงนี้นะครับมันจะไล่ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ข้อควรระวังเวลาเราไล่จุดนี้ก็ในกรณีที่ว่าประกอบถอดนะครับก็คือมันจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับก็ระวังมันปีนเกลียวด้วยนะครับก็คือ ไล่ลมทุกครั้งนะครับในกรณีที่ว่ามันยกอุปกรณ์ไม่ขึ้นนะถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันหรือตัดตัดสายน้ำมันแล้วมันไหลออกหมดนะครับเพราะอากาศมันเข้าสู่ระบบครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ